วันนี้จะสั่งตำโคตรมั่ว แล้วก็สั่งตำไทยนะครับ
ไข่เค็มไหม
แล้วก็ เอาอะไรดี มีหลายอย่างเลือกไม่ถูกเลยครับ signature ที่ผมชอบนะครับ จะเป็นต้มหอยใหญ่ครับ น่าจะเป็นหอยโข่งหรือหอยเชอรี่นะครับ ต้มหอยเล็ก น่าจะเป็นหอยจูบ เอาอย่างดีเนอกบ้านนี่ ก็ข้าวสวยนะครับ ข้าวสวยแล้วก็คอหมูย่าง สั่งก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านครับ คนเยอะมากเลย เต็มทุกโต๊ะ ตอนนี้รายการนะฮะอาหารก็มาแล้วครับ อันนี้ตำ ตำป่ามั่วเหรอ อ๋อ ตำโคตรมั่ว อันนี้ก็หอยนะครับ เอิญเคินหอย หอยโข่ง หอยโข่งใหญ่ อันนี้ก็จะเป็น ตำ ตำไทยไข่เค็ม ก็จะเหลือ อะไรวะ คอหมูย่างแล้วก็ลาบหมูนะครับ แม่ค้ากำลังมาครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ จัด จัดก่อน จัดก่อน ลาบหมู นี่คอหมูย่างครับ เน้นเน้นเน้น ส่วนผมกินข้าวเจ้านะครับ หอยนี่ผมชอบกินมากเลย มันมันเด็ดมากเลยครับ อันนี้ก็ชอบเหมือนกันครับ อันนี้ก็สั่งอาหารมาหมด ทุกอย่างเลยนะครับ ที่ที่สั่งก็มีตำโคตรมั่ว มีไข่นะครับ มี หอยโข่ง มีตำไทยไข่เค็ม มี ลาบหมูนะครับ ใส่ไส้อ่อนด้วย แล้วก็มีคอหมูย่างครับ เดี๋ยวผมก็จะเริ่มกินอันนี้ก่อนนะครับ มีหลายอย่างมากเลย จานเท่าฝ่ามือเลย ใหญ่กว่าฝ่ามือ แซ่บแซ่บ ไปเป็นลาบหมูนะครับ แซ่บครับ แล้วก็เป็น หอยโข่งนะครับ แซ่บเฉยเลยครับ อันนี้กินแล้วครับต่อไปก็เป็น คอหมูย่างครับ เขาหั่นชิ้นใหญ่มากเลย รสชาติก็น้ำจิ้มก็ออกเปรี้ยวๆหวานครับก็สุดยอดเลยครับ ตอนนี้เราก็กินได้มาสักพักหนึ่งแล้วโอ้โหแต่ตอนนี้ไม่ไม่น่าจะหมดนะครับ ตำโคตรมั่ว อันนี้ก็หอย หอยโข่ง อันนี้ตำไทยก็เหลือแค่นี้นะครับส่วนคอหมูย่างเหลือสี่ตอนนะครับ ลาบหมูเหลือเท่านี้นะครับ ส่วนในจาน จานที่ผมกินจานรองก็ เหลือไข่ต้มอันหนึ่ง กินบนบนอ้อ
ค่ะ คิดไว้เลยค่ะ
อิ่มอิ่มเลยครับ สั่งหลายโพด เลย
ข้าวเหนียวข้าวเจ้า
เลยสามร้อยป่ะครับ
จ้าจ้า น้ำเปล่าขวดใหญ่หนึ่งโค้กเล็กหนึ่งจ้า แล้วก็กระท้อน
สงสัยหลายรายการนะคิดโดนนะ
หาเก้าหาจ้ะ
<laughs> หาเข้าหาป่ะ โอ้หลายบาทเจ้าเลยเนี่ย
อันนี้กระท้อนโล กระท้อนโลละเจ็ดสิบบาทโลครึ่งร้อยห้าบาท
เดี๋ยวมาอุดหนุนไหมเด้อครับ